วันนี้จ้าเราก็จะมาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ เมนูวันนี้นะคะเราก็มีไข่ต้มค่ะทุกคน มาทานไข่ต้มด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้เนาะจะบอกว่าอาหารบ้านเราเนาะก็มีหมูปิ้งค่ะ เป็นหมูปิ้งนมสดนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบว่า เนาะนี่แหละหมูปิ้งนมสดจ้า อร่อยนะคะเคี้ยวง่ายค่ะหมูไม่เหนียวเท่าไหร่ ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนี่คือเป็นแจ่วพริกดิบนะคะก็จะเป็นน้ำพริกอีกชนิดหนึ่งค่ะ แจ่วพริกดิบก็จะ ทำอร่อยมากเลยจ้ะรสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากเลยนะคะ ทานเยอะไม่ได้ตัวนี้นะคะจิ้มนิดๆนะคะถ้าทานกับข้าวสวยก็คลุกข้าวได้เลยจ้ะเป็นแจ่วพริกดิบนะคะ อร่อยจ้ะเมนูวันนี้ของเรานะคะก็จะเป็นนี่แหละค่ะเป็นไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มเนาะแล้วก็จะมีหมู ปิ้งค่ะนมสดนะคะ2ไม้จ้ะอาหารมื้อกลางวันของเราจ้ะและก็จะมีผักนะคะก็จะเป็นแตงร้านนะจ๊ะนี่รสชาติความหวานและอ่อนของแตงร้านนะจ๊ะทุกคน ค่ะหลังจากที่เราทานข้าวเนาะพี่น้องก็จะบอกว่าวันนี้ เราก็จะมีกล้วยค่ะ2ผลนะคะเป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะ กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์เยอะนะจ๊ะแต่เราอย่าทานมากจนเกินไปค่ะก็1ลูก2ลูกได้นะคะตามความพอดีนะคะแต่ก็มีประโยชน์มากค่ะเป็นแทนของหวานได้เลยจากกล้วยน้ำว้านะคะ ลองดูนะคะ เราชอบอะไรเราก็ทานอันนั้นจ้ะมาทานด้วยกันนะคะวันนี้เราทานกับข้าวสวยจ้ะเมนูข้าวสวยของเราค่ะเน้นไข่นะคะเน้นหมูแล้วก็ผักนี่แหละวันนี้ไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เราก็จะทานแค่พอดีค่ะทุกคน ไม่รู้จะทานหมดไหมไข่นี่3ฟองเลยนะแล้วข้าวไม่ต้องมากนะคะมีข้าวอยู่นิดหน่อยจ้ะเราก็ตักข้าวแค่พอดีจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะอาหารบ้านๆของเราวันนี้นะคะเราก็อยากให้เพื่อนๆค่ะหลายๆท่านเนาะ เมนูจานนี้ค่ะอาหารมื้อเที่ยงก็อร่อยมากแล้วก็นี่แหละค่ะพี่น้องดูธรรมดาธรรมดาจ้ะแต่ว่า แฝงไว้ด้วยความอร่อยมากๆเลยนะมาทานด้วยกันนะคะอาหาร มื้อเที่ยงค่ะของเรานะเราก็มา เริ่มทานกันเลยนะคะ พูดมากไม่ได้ที่ร้านนะคะบางทีลูกค้าเข้านะคะเราก็ต้องไปบริการลูกค้าจ้ะ นี่คือไข่ตูมนะคะเราสามารถคลุกข้าวได้นะคะแต่ถ้าเราจะทานแบบ ได้ประโยชน์จริงๆเนาะเราก็จะทานแบบนี้แหละทุกคน ทานเดี่ยว เราทานแต่ไข่ต้ม ก็ได้จ้ะ มาทานด้วยกันนะคะ แจ่วพริกดิบนะคะ กับไข่ต้มเนี้ยเข้ากันมากเลยจ้ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บหลายเด้อค่ะ ลองทานดูนะคะทุกคน ใครคิดไม่ออกนี่คือต้นทุนถูกมาก เมนูอาหารของเราไข่นี่เราต้มมาเอง หมูปิ้งไม้ละ 10 บาท หมูนมสดไม้ละ 10 บาท แจ่วพริกดิบ 5 บาทจ้ะ ก่อนหน้านี้เราจะทานแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินแตงบ้างค่ะ นี่แหละ เมนูแสนอร่อยของเรานะคะ นี่เลย หมูปิ้งนมสดนะคะ มาทานด้วยกันจ้า